สวัสดีครับเพื่อนๆครับเจอกันอีกครั้งครับช่วงนี้ก็มีสถานการณ์โควิดนะครับแต่ก็ ใกล้จะหมดลงนะครับอาจใกล้จะเดินทางไปไหว้พระทำบุญได้แล้วนะครับ ลุงโตก็ ขอเชิญมาชมมาส่องพระเลยนะครับ วันนี้อาจจะบอกราคาได้ไม่ครบถ้วนนะครับลุงโตมีพระอะไรให้เพื่อนได้ชมเพื่อนๆ add ไลน์มาได้เลยนะครับใครสนใจจะเช่าบูชาก็ ทักแชท add ไลน์มาเรื่องจัดส่งไม่ต้องห่วงนะครับ จัดส่งให้อย่างรวดเร็วทุกท่านทุกคนนะครับ มีพระอะไรบ้าง add ไลน์สอบถามราคากันมาได้เลยนะครับ ไม่เช่าบูชาก็ไม่เป็นไรครับมาปรึกษาสอบถามปัญหาพระเครื่องได้นะครับเท่าที่ลุงโตมีข้อมูลนะครับ วันนี้ ให้ชม องค์แรกก็ขุนแผนมหาเสน่ห์เก็บได้นะครับขุนแผนมหาเสน่ห์ อนาคตราคาน่าจะไปไกลมากเลยนะครับเป็นพระหลักอีกรุ่นหนึ่งของทางวัดนะครับ วันนี้มีให้ชม2องค์นะครับ เนื้อขาวนะครับเนื้อว่านเกสรดอกบัวจำนวนสร้าง 3,900 องค์นะครับ องค์ต่อมานะครับ พระยาครุฑเสาห้ามหาอำนาจโภคทรัพย์นะครับรุ่นนี้ลูกศิษย์ก็เก็บกันเยอะมากเลยนะครับ ก็ จะหาได้ทีละองค์ช่วงนี้ก็หายากนะครับ เหรียญเฮงเฮงรวยๆนะครับเฮงเฮงรวยๆ2หรือเหรียญลายเส้นนะครับ ด้านหลังนะครับ ต่อโค้ด เฮงเฮงรวยๆนะครับ แอดไลน์สอบถามมาได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ มีเหรียญ ลาภผลพุนทวีทองแดงมีนะครับลาภผลพุนทวีทองแดง ปี63นะครับ ลาภผลพูนทวีฝาบาทนะครับลาภผลพูนทวีเนื้อฝาบาท รุ่นนี้เนื้อฝาบาทรุ่นนี้นะครับ จะผิวเหมือนทองคำเลยนะครับสวยงามมากเลยนะครับ ลาภผลพูนทวีช่วงนี้ก็มีประสบการณ์ เรื่องโชคลาภทำมาค้าขายกันเยอะนะครับ ตามเก็บกันเยอะนะครับรุ่นนี้ ปี62เลยนะครับ ปี62มีเม็ดแตงนะครับเม็ดแตง8รอบ เม็ดแตง8รอบนะครับ ของลุงโตยัง600 บาทยังได้นะครับ600 บาทรวมค่าส่งนะครับเม็ดแตง8รอบ ปี62เจ้าสัวนะครับเสมาเจ้าสัว8รอบนะครับรุ่นนี้หลวงปู่บอกเลยนะครับว่า ใครบูชารุ่นนี้ ท่านเมตตาตั้งชื่อให้เป็นเจ้าสัวเลยนะครับเจ้าสัว เหรียญพิมพ์เสมามาตรฐานนะครับเสมาเจ้าสัวรายได้สร้างโรงพยาบาลและอุปกรณ์การแพทย์นะครับที่โรงพยาบาลกำแพงแสนนะครับรุ่นนี้ มีเนื้อนวะนะครับเจ้าสัว เจ้า สัวมีเนื้อนวะนะครับ หลายท่านที่ทำมาค้าขายนะครับเลี่ยมทองขึ้นคอกันเยอะมากเลยนะครับรุ่นนี้ เนื้อฝาบาทยังไม่แกะซีลมีนะครับเนื้อฝาบาทยังไม่แกะซีลเพื่อนๆก็ไปลุ้นตัวเลขเอานะครับ ราคาพระก็ขยับไปเรื่อยๆนะครับ นี้ 2,500 ได้นะครับเนื้อฝาบาทยังไม่แกะซีล ลุงโตก็มีชุดกรรมการนะครับอันนี้เอาปากกาลงยาสวยงามนะครับ เลี่ยมทองขึ้นคอได้เลยนะครับลงยานะครับ มีห่วงเชื่อมนะครับเพื่อนๆ ห่วงเชื่อมนี่ เริ่มหายากมากเลยนะครับ ที่ตู้วัดเช่า ราคาเช่าบูชาก็ แรงอยู่นะครับห่วงเชื่อม ก็เริ่มหายากนะครับเพื่อนๆแอดไลน์มานะครับ เจริญพรบนผิวลุงนะครับเจริญพรบนผิวลุงตามความสวยของผิวนะครับ ทักมาได้นะครับ พระปี61นะครับพระปี61เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ เร็วๆนี้ก็มีเรื่องความแคล้วประสบการณ์เรื่องความแคล้วคลาดเรื่องอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นบ่อยมากนะครับ ลูกศิษย์ท่านที่ใช้ พระรุ่นนี้นะครับสองความปลอดภัยเลยนะครับด้านหน้าเป็นองค์หลวงปู่ทวดด้านหลังเป็นองค์หลวงปู่แผ้วนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์ปี61นะครับ มีเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงเนื้อทองฝาบาทนะครับเลื่อนสมณศักดิ์ทองฝาบาท มีเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินเลขสวยๆนะครับเลข3หลักเลข99นะครับที่ลุงโตเก็บไว้นะครับ ลงท้ายด้วย99เลยนะครับ มีเหรียญมังกรคู่นะครับมังกรคู่นะครับ ยังไม่แกะซีลก็มีนะครับ เหรียญมังกรคู่ พระพุทธปฏิมาเจษฎากรนะครับ นี้ปลุกเสกถึง3วาระนะครับรุ่นนี้นะครับ มีเหรียญอายุยืนหรือเพชรกับ2นะครับยังมีนะครับเพื่อนๆอายุยืนเพชรกับ2เข้มขังมากเลยนะครับ พระ ชุดนี้นะครับปี56ถ้าเพชรกับ1นี้หลักหมื่นหมดแล้วนะครับหลักหมื่นหมดอันนี้เพชรกับ2หลักพันนะครับยังหาได้นะครับ ปี55เลยนะครับปี55ปี55ประสบการณ์เหนียวคงกระพันนี่เยอะมากเลยนะครับทั้ง3รุ่นดังๆเลยนะครับปี55ไม่ว่าจะเป็นเราสู้เหรียญใบสาเกเหรียญ เสาห้านะครับ เหรียญเราสู้ปี55นะครับ เหรียญใบสาเกนะครับ ใช้แทนเสาห้าได้เลยนะครับเสาห้านี่ขยับกันหลายพันแล้วนะครับใบสาเกก็ แล้วแต่ความสวยของผิวเหรียญนะครับ พันกว่านะครับหรือ 2,000 ถ้าผิวสวยๆนะครับ เสาห้าทองแดงนะครับเสาห้าลุงโตก็ทำคลิปให้ดู หลายคลิปนะครับเสาห้า ทองแดงนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ มีใบขี้เหล็กรุ่นสุดท้ายพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ โค้ดต่อคำว่าแผ้วนะครับพิมพ์เล็กต่อโค้ดผอพึ่งตัวเดียวนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ใบขี้เหล็กหลวงหรือใบขี้เหล็กสอทออัลปาก้ามีนะครับลุงโตมีนะครับ ใสๆเลยนะครับใสๆ ผิวจะใสนะครับถ้าไม่ใสเกนะครับ ผิวจะใส ตอกโค้ดเป็นเลขอาราบิกนะครับมองเห็นชัดเจนนะครับเห็นโดยตาเปล่าชัดเจนโค้ดคำว่าพิเศษและโค้ดอาราบิกนะครับใบขี้เหล็กหลวงหรือใบขี้เหล็กสท นำรายได้สร้างโรงพยาบาลที่คลองสำวานะครับ ที่คลองสำวา ทุนสร้างโรงพยาบาลถึง400 ล้านนะครับพระชุดนี้หลวงปู่ก็เมตตาปลุกเสกให้ หลายรุ่นหลายองค์จำนวนมากนะครับ เหรียญบริบูรณ์ทรัพย์อันนี้เนื้อทองฝาบาทนะครับบริบูรณ์ทรัพย์ เป็นเหรียญที่ ผู้ออกแบบนะครับออกแบบพิมพ์ได้ เหมือนหลวงปู่มากที่สุดนะครับ เป็นพิมพ์ที่ ใบหน้าเหมือนหลวงปู่มากที่สุดเลยนะครับในจำนวนการสร้างพระที่ผ่านมานะครับ เนื้อทองพระบาทปลุกเสกที่พระอุโบสถวัดกำแพงแสนนะครับพระชุดนี้ จะเรียกว่าเป็นรุ่นสุดท้ายก็ได้ครับนะครับ ที่หลวงปู่ปลุกเสกที่วัดกำแพงแสนนะครับ ปี54นะครับ เหรียญบริบูรณ์ทรัพย์นะครับ มีเหรียญปาดตาลนะครับปี54ทองแดงนะครับ ปาดตาลปี54ทองแดงนะครับ รุ่นนี้ก็มีเก๊เยอะนะครับลุงโตเห็นหลายหลายเหรียญแล้วนะครับ เก๊นะครับ ปาดตาลนี้ก็ต้องดูให้ดีนะครับเดี๋ยวลุงโตจะบอกรายละเอียดให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าความสวยนะครับสวยคมมากเลยนะครับปาดตาล ถ้าเป็นทองแดงเบอร์เก๊เลยนะครับ ใบขี้เหล็กหลวงใบขี้เหล็กสอทอนะครับมีรุ่น พิเศษพิเศษนะครับ มีหล่อนำเลิกนะครับหล่อนำเลิกที่หลวงปู่ ถือสายสิญจน์สวดบริกรรมคาถาลงไป ตรงๆเลยนะครับหล่อนำเลิกนะครับอยู่หน้าพิธีเลยนะครับ มีหล่อนำเลิก 1,999 องค์นะครับเหรียญหล่อนำเลิก มีเหรียญเงินนะครับเหรียญเงิน ใบขี้เหล็กสอทอราคายังไม่ไปไกลมากนะครับเก็บได้นะครับ เนื้อเงินหนักๆเลยนะครับ ยังราคาเดิมๆนะครับ มีเงินลงยานะครับ 1,999 องค์นะครับ แทบจะเรียกว่าราคาเดิมๆออกจากวัดเลยนะครับ ลงยาเขียวนะครับ สำหรับวันนี้ลุงโตขอจบเท่านี้นะครับเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับขอให้มีความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับขอบคุณครับ